แล้วไฟบ้านเขาดับ
เออแล้วก็บ่ฮู้ดับอย่างแม่ใหญ่ก็ไปอาบน้ำมาบ้านมาเลยแล้วมาบ่เปิดเปิดเปิดไฟใจ ทีนี้เหมือนจะลำมันยังก็ว่าเขาสิเปิดวันบ้านนี่เขาเปิดค่ำ มืดยังไงก็ไปเปิดบ่ออกน่ะ
อืม
มันก็อยู่เนี่ย
น่ะ
ก็เลย
อืม
ก็ว่า อันก็ลองมันไงกันน่ะมันเป็นหยังอีกก็ เขาก็บ่ฮู้อะเนาะเดี๋ยวอันมาเปิดประตัดพูดแล้ว มันไปญาติสายไฟพูดแล้ว
อืม
ก็นี่มันก็ว่าเฮ้ยกันอ้าวอย่างห้าพองมันเด้งมันดาวอย่างมองกัน มันก็ว่ามาซอยไฟนี่มันก็ว่าบ่มี เป็นเจ้าสาย สายบ่ดี เอาจ้างมาให้น้องสองพันน้องอย่าไปซื้อสายมาใส่ฮื้อ มันว่าที่นี่
แม่บอกเปิดประตู
เออแม่ปิดมาเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียว
มันว่าเดี๋ยวฮื้อซื้อ
เนี่ยเตะของคนออกหมด
ใส่นี่อันนี้บ่ดีมันว่านะ
แม่บอกกับนั้นว่าบดีจะไปยังไงไอ้หมอนี่คนนอนคนรับเลย
เออ
เปิ้ลอะ
เข้าอยู่
ตังค์สองพันยายบอกฮือก็เลยไปหาอาบ้านนอกปุ่น
เป็นชีมัน
เออมันจะเป็นซี
เนี่ยนะ
นั่นน่ะก่อนหน้านั่นเอาตังค์ไปสองพันอยู่หมื่นได้คืน
หม้อไฟกันทีดีสายบ่ดี
ต้องเอามาหัน
จะต้องเปลี่ยนหมดเอี่ยมันว่านะ
เออต้องเปลี่ยนหมด
เสียงไปเด้อ
จ้างมาสองพัน
สองพันนั่นน่ะอย่ามาเอา
แล้วก็มันแจ้งมามันมาถามเห็นว่ามีจังหันตึงมันไงก็ว่ามันมีสักบาทอ่ะอีกก็ มันก็มีไปหาพันนี่นะ
เดี๋ยวห้าพันมาเพ่เด้ออีเนี่ย อ่า นั่นน่ะ ผมบอกก็มีที่ อืมตามรักมันจะมีตัวนี้แหม มันเอาขวางในนี่ แกะน็อตออกหมดเลยเจ้า เราทำให้ไฟบดติดอีเนี่ย แล้วกำนี่ก็เข้าไปอยู่ในบ้านยายจะได้บ่เปิดฟืนเปิดไฟของนี่พอมันไปว่าจะอี ยายกระตกสะกึด ไปเปิด ดับหมด
อ๋ออันแผงอัน
แผงอันบนนะล่าลอกอะแผงอันบนที่ว่าหมายเลขนั่นแหละที่เป็น
นี่กะ
บะหมี่เจ้า
แบบนี้หาย
ปีปีสิบ พอตีมันเอาฝานี่มันเอาขวา เออดีจังเนาะ
ปรูยายนอนรับเลยนอนมารับคือหนุ่งเนี่ย
สี่พันห้า
สี่พันห้า
ก็ดอก
ตำรวจเห็นต้องโอ้
ซ้ำเติมในสถานการณ์ที่นี่
เฮียบุญยังบอกว่า เอ๊ะทำไมไฟบ้านดับไฟบ้านดับมันจะต้องมี
จะไฟดับก่อน
ดับกะเจ้า แต่นี่แน่ที่คิดว่าไฟฟ้ามันดับปกติเขาก็เลยบ่บ่ได้บอกให้มัน มาแปลง กับนี่ก็เอ๊ะมันคิดสังเกตกันแล้วว่า เออมันเจ็บพอรถไฟฟ้าเนี่ยตั้งไหนก็บ่มีเนี่ย ก็เลยไปถาม ถามบ้านข้างๆเนี่ยสี่ห้าหลังบ่มีให้ดับสักคนตอนนี้คืออันบนน่ะ เพราะว่าอันหลุมนี่มันหันชัด อันลุมนี่คือมันเขาบ่ฮู้จักมันไง บ่เดินไงแต่มันก็พอบ่ฮู้แต่ว่าสายมันรุดหรือบ่รุดเนาะ พอบ่ฮู้ถ้าสั่งไฟบ่มาแก้ตรงนี้พอนะมันจะบ่หัน ดีกับมันมีสตางค์คืนนะ
ก็มีไผก็บ่จ้างมันนะ
เขามามาขยับสายนี่ต่อให้แน่นๆปุ๊บกับไฟกลับมาเลย
อ่าเพราะในบ้านทำบ่ได้แปลงไฟอย่างสักอย่างอะ
จากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากที่มีมิจฉาชีพเข้ามาขยับสายไฟ ที่ตรงมิเตอร์ทำให้ไฟในบ้าน ระบบไฟในบ้าน เสียก็ ตอนนี้ประชาชน หลายหลังก็ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขอให้พี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือน แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าแจ้งองค์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อเข้ามาตรวจสอบ เพื่อความจะได้ ลด ความเสี่ยงที่จะ สูญเสียทรัพย์สินของท่าน ดังนั้นขอให้ท่านได้แจ้งองค์การไฟฟ้านะครับ หรือว่าขอคำแนะนำจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่จะทำการแก้ไข ระบบไฟในบ้านเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการดำเนินการดำเนิน สอบสวนแล้วก็หาผู้ก่อเหตุเพื่อมาดำเนินคดี แต่คาดว่า สามารถจับกุมได้อย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ที่เรารับแจ้งมา ประมาณเป็นสิบครับ ก็จะเป็นลักษณะที่แบบขยับสายไฟนะครับตรงมิเตอร์ไฟ
สายมิเตอร์
หน้าบ้าน เพื่อให้ หลุดเส้นหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะ ให้ระบบไฟในบ้านดับ